ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับพี่อีกแล้วพี่ MAxiMumTH นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการสมัคร PayPal นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับนะเป็นอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะก็มีน้องคนหนึ่งนะครับให้มาให้พี่มาสอนนะครับว่าพี่สอนสมัคร PayPal ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน่อยนะครับนะพี่เห็นมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้ทำมานะครับนะก็ขอโทษน้องคนนั้นด้วยนะครับนะที่พี่ไม่มีค่อยมีเวลานะครับ ก็เนื่องจากติดงาน ตอนนี้พี่ก็ตกงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เป็นยุคที่ตกงานไวมากนะครับนะก็ เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเรามา เข้าสู่วิธีการสมัครเลยนะครับนะขั้นตอนแรกนำให้เพื่อนนะครับเข้า Google Chrome นะครับนะแล้วพิมพ์คำว่า PayPal เหมือนพี่เลยนะครับเนี่ยพี่พิมพ์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกดค้นหามาเลยนะครับนะ เมื่อกดค้นหาเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยแบบหน้าพี่ที่อยู่เลยนะครับนะ แบบนี้เลยนะครับนะ ก็ให้เราเข้ามาที่สมัครตรงนี้ครับ สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รอสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเราจะเจอนะครับ เนี่ยขึ้นมาแบบนี้มาเลยนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ให้เราติ๊กคำว่านะครับ บัญชีธุรกิจ ให้เราติ๊กไปเลยนะครับ กดถัดไปนะครับ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วให้กดถัดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะให้เราใส่ระบุอีเมลของเราลงไปนะครับนะ สมมติว่าพี่ใส่มั่วๆไปนะครับนะ ใส่มั่วๆไปนะครับ เนี่ยนะครับ ใส่ไปอีเมลของเราไปนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากรอกรหัสผ่านไปนะครับนะ ตรงนี้นะครับกรอกรหัสผ่านไป แล้วก็กดดำเนินการนะครับนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอ่อใส่อีเมลพี่เลยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวข้ามคลิปไปตอนที่ใส่ครบเรียบร้อยเลยนะครับ เออ ผมลืมบอกนะครับว่า วิธีการใส่นะครับ ให้มีตัวพิมพ์ใหญ่ไปนะครับ อันหนึ่งนะครับนะ นี่นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับนะ ให้เพื่อนใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวว่าจะไม่สมัครไม่ได้นั่นเองนะครับนะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะ กดดำเนินการเลยนะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ย ให้เรานะครับใส่ ตามนี้ลงไปเลยนะครับ ที่มันบอกชื่อตามกฎหมายนามสกุลตามกฎหมายคือชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานั่นเองนะครับนะ แล้วก็นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อองค์กรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อภาษา ชื่อนะครับ ตามกฎหมายที่เป็นภาษาอังกฤษของเรานะครับนะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยใส่เบอร์โทรนะครับศูนย์เบอร์โทรนะครับของเรานะครับ แล้วก็บ้านเลขที่แล้วก็ซอย ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ เนี่ยสมมติว่าเราอยู่จังหวัดกระบี่แล้วก็ใส่นะครับ แล้วก็รหัส ไปรษณีย์ก็ตามที่เพื่อนๆอยู่ในณ ตอนนั้นณปัจจุบันเลยนะครับนะ ว่าเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับนะ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเนี่ยยอมรับตรงนี้ให้หมดเลยนะครับสองอย่างตรงนี้นะครับ กดยอมรับให้หมดเลยนะครับ กดยอมรับครับ แล้วก็กดดำเนินการยอมรับต่อนะครับนะ เนี่ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ พี่ก็จะไม่ขอสมัครนะครับ เพราะว่ามีพี่มี Gmail ของพี่อยู่แล้วนะครับ PayPal ของพี่อยู่แล้วนะครับนะ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังสมัครไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปของผมเลยนะครับนะ เดี๋ยวพี่จะมาบอกวิธีนะครับ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าอยากให้สมัครเว็บอะไรหรือแอปอะไร ก็บอกในใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับนะ ก็ขอขอบคุณครับ